ลุงคำบ้านเรา อำเภอเชียงกลางพอดีมันไม่มีมุมถ่ายทุกท่านเห็นคู่เล่เนี่ยฮะลูกตัวผู้นะครับดูฮะ คู่แม่ลูกลูกตัวผู้แม่เขาประมาณสัก 1.25 เมตรได้แล้วก็น่าจะสัก2 ลูกเท่านั้นเองไปต่อได้ดีเลยราคาเนี้ยนี่พ่อคำกับท่านนี้ท่านจะเอาคู่เล่สวยๆเนี่ยฮะ15,000เองอ่ะ15,000เอง คู่ที่กินนมมันอยู่นี่ลูกตัวเมียนะครับอันนี้แม่ได้ถึง1.3 เมตรเลยตัวนี้นะลูกกินนมลูกตัวเมียด้วยอันนี้ก็15,000เหมือนกันนะครับทุกท่าน ตอนนี้ราคาวัวสายเลี้ยงคู่แม่ลูกลูกตัวผู้ลูกตัวเมียนี่ราคาอยู่หมื่นกลางๆที่ผมดูตั้งแต่เช้ามาเนี่ย เหมือนกันหมดทั้งตลาดเลย ไม่เกินนี้ราคาวัวคู่แม่ลูกตอนนี้นะครับ นี่ดูที่เลือดดีๆ15,000 <laughs> มันไม่มีคนเลี้ยงไม่ใช่อะไรหรอกนะครับมันไม่มีคนเลี้ยงเอาพ่อคำที่ เนี่ยพ่อคำท่านนี้แหละครับที่อยู่ในเฟรมเนี่ยนะครับลองโทรหาท่านดู2คู่แม่ลูกลูกตัวผู้สายเลขก็15,000ลูกผสมบามั่นตัวเมียก็15,000ครับ ลุงตี นี่ลุงตีท่านนี้ฮะ ลุงตีบ้านสวนดอก ฟาร์มวัวลุงตีอยู่หลังโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวเนี่ยครับวันนี้ก็ท่านก็มาขายหลายตัวแต่ผูกกันยัดกันอยู่ในคอกผม ตัวเนี้ยท่านบอกราคาแล้วนะ12,000นะครับ12,000แม่โครงสร้างดีๆนะตัวนี้นะ จะให้คุณลุงแกะให้จูงมาให้เราดูสักหน่อยนะกำลังแกะอยู่นะใจเย็น <laughs> แกะเชือกผูกดีไปหรือเปล่าเนี่ย เอา12,000เอาวะ มาเลยครับไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรฮะมาเลย ก็ เอา อันนี้ไปแล้ว อันนี้ไปแล้ว อันนี้7,000นะครับอันนี้7,000งอลุงตีเหมือนกันจูงไปนะนี่ตัวนี้ฮะจูงนี่ผมขอให้ท่านจูงออกมาดู12,000ครับ ว้าวผอมนะ ผอมแต่ใหญ่เมตร 3เลย เมตร 3เลยฮะ ราคานี้ราคาให้ต่อนะครับลุงตีอยู่บ้านสวนดอก ตำบลบนครอำเภอปัว 12,000 บาทป้าโธ่แม่นี้ วัวใหญ่นะครับ วัวใหญ่ลุงตีบ้านสวนดอกนี้ วัวใหญ่อายุดีๆ วันนี้คู่นี้น่าจะเป็นคู่ใหญ่สุดของกาดปัวแนวไทยพื้นเมืองนะมั้งครับดูสิครับ เนี่ยย้อนแสงหน่อยทุกท่านย้อนแสงหน่อยนะ ตัวนี้ เมตร 30แม่หนอกสวยมากหนอกสวยมากอายุดีสุดๆตัวนี้นะครับคู่กับตัวนั้นอายุดีเหมือนกัน ตัวนี้ก็ความสูงเดียวกันนะครับแม่ขนาดเดียวกันเลยฮะขนาดเดียวกันเลยนะ คู่นี้ลุงตีบ้านสวนดอกท่านจะเอา60,000 บาทครับ60,000 บาท เอาตัวมาอีกตัวแล้ว นี่ฮะดู ตัวนี้ กับตัวนั้นนะทุกท่านนะ แม่60,000อันนี้คงจะต้องไป ต่อรองกับท่านดูฮะ วันนี้ควายเข้าตลาดป่าหัดไม่มากนักนะครับไม่มากนักใน ช่วงหลังออกพรรษามานิดหน่อยเนี่ยนี่ลุงเพชรก็มาประมาณสัก20ตัวได้นะครับ นี่ แบบนี้ตัว 24,000 คู่ละ 48,000 นะครับ ตัวนี้เข้าฉากเนี่ยคือตัว 9,000 ตัวนี้ แม่สาวน้อยตัวนี้ 9,000 คู่ 48,000 คือคู่นี้นะครับคู่ที่ลุงเพชรตัวที่ลุงเพชรกำลังผูกอยู่กับตัวนู้น48นะครับ ความสูงอยู่ประมาณ47,000ครับทุกท่านนะความสูงอยู่ประมาณ1.20 เมตรถึง1.25 เมตร เอ๊ะตัวนี้ดื้อจังเนี่ยตั้งแต่เช้าแล้วตัวแม่สาวน้อยนะลุงเพชรก็ผูกไกลเกิน ล้างมันหน่อย นี่ อ๋อ นี่ แม่สาวตัวนี้รูปร่างดีนะ <laughs> ดื้อจริงๆเอา นี่เนี่ยคู่ 48,000คือคู่นี้นะครับ คู่ใหญ่สุดของลุงเพชร ผู้หนุ่ม2ตัวเนี่ย ใหญ่ๆตัว 24,000อ้าว เนี่ยเดี๋ยวลองถามราคาดูลุงเพชรจะ เท่าไหร่นะลุงเพชรตัวนี้เท่าไหร่นะ 9,000 ได้หรือเปล่า 9,700 บาท 9,700 บาททุกท่าน ราคาร้องอยู่นะลุงเพชรว่าราคาร้องอยู่ ท่านใดอยากได้ควายลุงเพชรนะครับสายเลี้ยงสายเนื้อไซส์เล็กกลางใหญ่ก็เนี่ยฮะ แบบนี้ก็คงจะ12,500ครับ 12,500 สูงประมาณ1.20 เมตรได้นะ เล็กลงมาหน่อยก็มีครับแบบนี้สียังอ่อนๆอยู่เนี่ยก็ ราคาก็ ว่ากันไปตามไซส์แต่ครับควายนี่นะ เอ๊ะ ยังไงเนี่ยนั้นที่ดูเหมือนราคาควายจะตึงๆหน่อยนะ ดูเหมือนราคาควายจะตึงๆหน่อยครับ ลุงเพชรนี่ตะเวนซื้อควายอยู่ อุตรดิตถ์พิษณุโลกแล้วก็อุทัย3จังหวัดเนี่ย ซื้ออยู่ที่นี่มาขายที่ กาดนี้แล้วครับ เอาทุกท่านลูกค้ากำลังเข้าพอดีโทรหาพ่อเขาดูนะครับ ลุงสน แบบนี้ตัวเท่าไหร่เนี่ยลุงสน 12,500 ตัวใหญ่เท่าไหร่พ่อตัวใหญ่ ขายสำรวยไปแล้วตัวนี้ ลงสงบ้านศพกรอำเภอเชียงกลางตัวนี้ 13,500 ตัวนี้ประมาณสัก1.25 เมตรตัวนั้นประมาณ1.15 เมตร 12,500 ตัวเล็กนะครับ ก็ นี่เอาทุกท่าน นี่ตัว 12,500 ตัว 13,500 นี่ราคาให้ต่อจบจริงก็ คงจะต่ำกว่าไปสัก พันกว่า 2,000 นะครับ โทรหาพ่อสงดูนะครับ วันนี้นายฮ้อยเดินทางไกลมากันเยอะเลยครับจากฝั่งอำเภอเมืองนะครับอำเภอจังหวัดน่านก็จะมีอยู่2โซนโซนอำเภอเมืองกับโซนอำเภอปัวนะครับ มี เขตป่ากั้นกันอยู่พี่สำรวยตัวนี้ขายเท่าไหร่พี่ราคาขาย
ราคาขายเหรอ
ครับผม
5,000 ครับ
5,000นะทุกท่าน5,000นี่คือ25,000นะครับ25,000 บาทโอ้โหใหญ่นะ ใหญ่ฮะ ท่านใดหาวัวไซส์ขุนไปคัดที่คอกพี่สำรวยได้มีทั้งผู้ทั้งแม่นะครับ เนี่ยไซส์แบบนั้นเพียบเลยท่านพี่สำรวยนี่กำลังจะกลับแล้วกำลังจะกลับแล้วไปคัดเอาได้นะครับ มีพี่สำรวยนี่ท่านจะซื้อวัวไปเก็บเป็นหลักร้อยอ่ะบ้านไหลน่านอำเภอเวียงสาแล้วก็ท่านใดอยากให้พี่เขาช่วยจัดวัวเข้าขุนก็โทรไปหาพี่เขาตามเบอร์ที่ผมขึ้นเนี่ยดูฮะตัวนี้25,000นี่ราคาให้ต่ออยู่อ่ะแจ่มดูทุกท่าน พี่สำรวยอยู่บ้านไหลน่านอำเภอเวียงสาครับ ดูราคาควายสายอีสานสัก ตัวหนึ่งพี่กลตัวเล็กเท่าไหร่พี่อย่างเงี้ย ตัวเล็กเท่าไหร่ครับ ตัวใหญ่เท่าไหร่ฮะตัวนั้น ตัวนี้10,000ตัวนี้10,000 บาทนะครับพี่กล ในห้อยจากกาดพระชาติอำเภอพลตัวนี้มันผอมทุกท่านผอมสูง ผอมสูงนะฮะ10,000เดียวสูงถึงตัวนี้นะ ตัวนี้อาจจะได้ถึงเมตร 20ตัวนี้ประมาณเมตรเดียว เนี่ย คือพี่กลเอา พี่กลเนี่ยคือท่านนี้ พี่กลกับคมคายแม่บ้านเนี่ยไปตะเวนซื้อควายไม่ใช่ตะเวนแต่ซื้อควายอยู่กาดเดียวคือกาดพระชาติอำเภอพลแล้วมาขายที่กาด ป่าหัดเนี่ย ทุกวันทำอยู่อย่างนี้มา20 ปีแล้ว เนี่ยควายท่านก็มีวันนี้มาแต่ไซส์เล็กไซส์เล็กไซส์กลางไม่มีไซส์ใหญ่ อย่างนี้เท่าไหร่ไม่เลี้ยง 12,000 บาททุกท่าน จัดแบ่งไว้เป็นจุ่มๆเลย จัดแบ่งไว้เป็นจุ่มๆดีมากเลยนะสั่ง อ๋อเมื่อวานขายที่บ้าน โอ้ เดี๋ยวนี้ทางคมคายเนี่ยนะครับเขาทำแคมป์วัวอยู่ตรงสี่แยกบ้านวังทองอันนี้ลูกค้าจะไปซื้อเดินทางสะดวกติดถนนใหญ่ทุกท่านแบบนี้12,000นะอ๋อ ก็จะไปเนี่ยต้องโทรหาตามเบอร์ที่ผมขึ้นนี้นะครับ นี่ลุงลงวัวตัว6,000วันนี้มา ลุงลงขายดีมากครับวันนี้มาวัวมาขายที่กาด7-8 ตัวเหลือกลับบ้าน2 ตัวเนี่ย เหลือกลับบ้าน2 ตัวเนี่ยตัว6,000ก็ ท่านใดอยากได้งัวน้อยนะครับไปหาลุงลงที่บ้านม่วงตื้ออำเภอภูเพียง ตัวหน้าเนี่ยเป็นวัวลูกผสมนะ ผู้หนุ่มตัวแดงตัวน้ำตาลนะเป็นลูกผสมตัวนี้หนุ่มไทยเอาละตัว6,000 6,000นะครับมีวัวน้อยไว้ขายที่บ้าน กำลังจะกลับแล้วนะ เอาเยี่ยมครับ นี่ส่วนพ่อเขาก็มาคัดไปได้3ตัว นี่ ก็เอารถมาใส่นะครับรถคันนี้พ่อเขาอยู่ที่ไหนผมไม่แน่ใจ2ตัว2ตัวทุกทีฮะ แม่สาว2ตัว วัวพ่อยงเหรอ อ๋อ อ่ะทุกท่าน เดี๋ยวถามคุณลุงว่าซื้อไปเลี้ยงหรือซื้อไปทำยังไงเนี่ย ฮะ เคียงเลย เอาทุกท่านนะชาวบ้านท่านซื้อแบบนี้ ไปตกปุ้นครับผม พี่สลาทนท่านอยู่บ้านเรืองตำบลเรืองอำเภอเมืองน่านท่านนี้นะครับเอาวัว มีไซส์เล็กกับไซส์กลางขึ้นใหญ่เลยมาขาย นี่แบบนี้ฮะ
แม่ท้องนี่
ตัวนี้แม่งัวน้อยตัวนี้ป่องนะครับ กี่พันนะพี่ตัวนี้
7,000
7,000นะครับ
ที่ขายมัน6,000 กว่า
7,000นี่คือราคาให้ต่อ เนี่ย 7,000ราคาให้ต่อรวมทั้งไอ้2ตัวเล็กนั่นนะตัวละ 6,000ข้างหลังนั่นนะครับดูสิครับ แม่ไทยเมืองน้อย2ตัวสูงไม่ถึงเมตรแต่2ตัวนั้นนะแต่ตัวนี้เมตร หน่อยๆครับ 7,000เอา เนี่ยเอาตามสะดวกพี่ตามสะดวก นี่พอดีลูกค้าเข้าพอดีครับ ดูตัว 6,000ข้างหลังอะ ตัวนี้ 7,000ตัวนี้ดูป่องนะครับดูป่องแล้วก็คู่เนี้ยพี่เขาจะเอา คู่ใหญ่นี่นะครับ เป็นแม่สาวสายเลี้ยง ตัวนี้ได้ถึงเมตร 3เลยล่ะทุกท่าน เนี่ยสูง หุ่นดีด้วยเนี่ยวัวอายุพร้อมผสมเลยตัวนี้นะครับคู่กับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็อายุพร้อมผสมเหมือนกัน 29,000คู่นี้ 29,000 บาทพี่สาราทนที่กำลังเนี่ยแนะนำใส่หมวกสีเหลืองแนะนำลูกค้าอยู่นี่นะครับเอาละ นี่ตัว 6,000 7,000แล้วก็คู่ละ 29,000ครับ พ่อยงบ้านม่วงเจริญราษฎร์เอาวัวสายที่เดี๋ยวนี้เมืองน่านถือว่ามีน้อยฮะนี่คือสายนี้ สายกัดนะครับสายกัดถือว่ามีน้อยนะเดี๋ยวนี้นะ คือคนน่านไม่ ค่อยเล่นดำมาช่วงหนึ่งฮะไม่แน่ใจว่าอนาคตจะเป็นยังไงแม่นี้นะครับ ดูครับ ลึกหนาเนาะ เมตร 3 เมตร 3หย่อน ลูกตัวผู้โอ้โหลูกนี้แบบ ขนปุกปุยมาก ทุกท่านว่าท่านจะเปิด 20,000เท่าไหร่แบบนี้ พ่อยงเท่าไหร่ครับ 23,000 บาทแล้วคู่น้อยเท่าไหร่นะพ่อคู่น้อย
111ครึ่ง
โอ้คู่น้อยน่าสนใจครับ วัวลูกผสมหนุ่มเข้าคู่กันดีด้วยราคา 11,500อ่ะเนาะคู่เนี้ย ความสูงตัวแล้วประมาณ1 เมตรนะครับ เป็นวัวลูกผสมทั้งคู่ตัวในจะ ลึกหนากว่าแต่ว่า จะสั้นกว่าตัวนี้จะตัวยาวกว่าตัวน้ำตาลเนี่ยนะตัวดำเนี่ยนะครับเนี่ย 11,500อ่ะ คู่นี้ ตัวละเท่าไหร่ครับเนี่ยตัวไม่ถึง 6,000นะตัว 5,000 กว่าบาท เดี๋ยวให้ดูหน้าเลยอ่ะ นี่คู่นี้นะเนี่ยคู่นี้นะครับ 11,500อ่ะ จริงๆหาวัวเลี้ยงแบบ ท่านใดที่หาวัวผู้ไปเลี้ยงนะ ผมว่าคู่นี้ คืนนี้เขายังให้ต่ออยู่นะครับ มันเข้าคู่กันดีไม่ใช่หรอกฮะบางทีเราถ้าเราไปซื้อตัวเดียวเราก็ต้อง เป็นการไปหาคู่มาใส่ อันนี้เชียร์หน่อยแล้วกันคู่นี้นะครับส่วน แม่ดำ บวกลูกเนี่ย23,000อันนี้ก็ลองพิจารณาราคาดีลูกตัวพิจารณาราคาดูลูกตัวผู้นะครับพ่อยงท่านอยู่บ้านม่วงเจริญราษฎร์ตำบลบ่อสัวครับ อันนี้คู่แม่ลูกงัวน้องต่อบ้านบางปุกอำเภอสองแควนะครับนี่คู่แม่ลูกลูกตัวผู้นะทุกท่านนะ งัวไทยเมือง แม่ก็ประมาณ เมตร 10เมตร 15ลูกตัวผู้แบบนี้นะครับ อันนี้น้องต่อเปิดราคาที่10,000ถ้วนๆเลย10,000ถ้วนๆตีลูกเท่าไหร่นะตีลูกสัก 3,000 3,500อะไรเงี้ยเห็นไหมฮะมันก็ นี่ราคาให้ต่อด้วยอะ ราคาให้ต่อด้วยเพราะว่าลูกตัวผู้แยกขายได้ครับแบบนี้นะ วัวเมืองเล่นกันแบบนี้นะฮะเอ้า หมื่นถ้วนๆน้องต่อบ้านปางปลูกอำเภอสองแควตามเบอร์ที่ผมขึ้นครับ วันนี้ที่กาดป่าหาดนี่ก็ เท่าที่ผมดูนะผมหายไปจากกาดหนองเต่าพอสมควรแล้วก็กลับไปเมื่อวันอาทิตย์แล้วก็เที่ยวกับกาดป่าหาดวันนี้ดูเหมือนที่นี่จะได้ขายใช้ได้นะครับจะได้ขายแบบ ราคาอาจจะยังไม่ขยับแต่ว่าได้ขายกันทุกคนวันนี้ นี่ฝั่งนี้ดูลูกค้าเข้า แน่นๆนะดูฝั่งนี้ให้ผมให้นี่เลยฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดู งัวพี่งัดเนี่ยพี่งัดท่านนี้บ้านแหนตำบลผาตองอำเภอท่าผาตัวนี้ 12,500 แม่ไทยใหญ่สูงเมตร 25ตัวนี้ถ้ายืนต่างๆนี่ smart เลยล่ะนี่ วัวทรงเลี้ยง 12,500 นี่ยืนเต็มกีบเต็มเท้า สูง แม่น่าจะได้ถึงเมตร 3หย่อนครับนะตัวนี้นะ 12,500 ราคาให้ต่ออยู่พี่งัดมี ก็วัวทั่วๆไปเพียบเลยแบบนี้ 8,500 สองตัวนี่นะยังกับยัดนุ่น <laughs> ยังกับยัดนุ่นท้องป่องเลยสองตัวผู้หนุ่มอายุดีๆตัว 8,500 มีตัวงามตัวหนึ่งพี่งัดตัว 6,000 ตัวโน้น ตัวเทาๆนะหูมันงามสายเลี้ยงวัวลูกผสมบามันนะแบบนั้นนะ ตัว 6,000 เองครับ นี่วัวพี่งัดทั้งหมดอ่ะเนี่ย นี่ ลูกค้ามาเยอะแล้วฮะเดี๋ยวลองโทรหาพี่ชายท่านนี้นะพี่งัดบ้านแหนตำบลผาตองอำเภอท่างผาครับ ไซส์ขายดีของตลาดป่าหาดนะครับไซส์ขายดีไซส์นี้เลยวันนี้น้องน้อยบ้านทุ่งศรีบุญยืนตำบลศิลาเพชรมาหลายตัวแล้วก็เหลือ2ตัวนี้นะครับคู่นี้น้องเขาจะเอา 10,000 บาท จะเอา 10,000 บาทผู้หนุ่ม2ตัว งัวไซส์ไปล็อกป๊อกแป๊ก ก็ราคานี้ให้ต่อได้ด้วย อ้าวผู้หนุ่มนะ นี่ คู่ละ10,000ตัว 5,000นะเนาะก็จบจริงก็คงจะตัวละสัก 4,000 กว่า น้องน้อยมีงัวพร้อมขายไซส์แบบนี้ที่คอกท่านนะครับพิกัดบ้านทุ่งศรีบุญยืนตำบลศิลาเพชรอำเภอปัวอีกเพียบเลยนะฝากประชาสัมพันธ์ท่านที่หาวัวไป กินเลี้ยงในช่วงเทศกาลนี้นะครับตามเบอร์ที่ผมขึ้นครับผม พี่ปังบ้านทุ่งคล้อง อ๋อตัวนี้จำนะสายกัดท่านใดจะเอาไปปั้นถ้าปั้นได้เลยตัวนี้ 8,500 บาท นานๆจะมีผู้หนุ่มกัดแบบ เลือดใช้ได้แบบนี้เข้ามาที8,500 บาทลองดูฮะ เมื่อก่อนนี่ ที่เมืองน่านนี่กัดจะเยอะกว่าบีบีครับ กัดจะเยอะกว่าบีบีตัวสายยุโรปเนี่ย 8,500 บาทพี่กัดบ้านทุ่งคล้องตำบลยมอำเภอท่างผาครับกัดตัวนี้